หลอดไฟทั่วไปที่เราใช้อยู่ทำให้เราดำขึ้นด้วยนะครับพี่ๆนี่มาครับช้างมีตัวนี้มาแนะนำพี่ๆเป็นหลอดไฟ UFO HL UFO นะครับที่อะไรนะครับไม่มีรังสี UV อ่าพี่ๆอยู่กับเขาได้ทั้งวันเลยและตัวนี้ช้างเอาตัวที่เป็น UFO แบบนี้แล้วก็เป็นเพชรอย่างเงี้ยครับกระจายแสงมากขึ้นกว่าหลอดที่พี่ๆใช้กันอยู่ด้วยนะตัวนี้นะครับประหยัดด้วยนะครับสว่างขึ้นด้วยนะมีหลากหลายวัตต์ตามชอบพี่ๆเลยและพี่ๆอยู่กับหลอดไฟแบบนี้ได้ทั้งวันนะครับเนี่ย เอาไปเลยแทนหลอดเดิมได้เลยนะครับขั้ว E ยี่สิบเจ็ด มาตรฐานประเทศไทยพี่ๆที่เป็นแบบหมุนขั้วเกลียวแบบนี้อยู่ครับเอาไปแทนได้เลยเนาะอ่ะมาให้ดูความสว่างของเขากันครับว่าตัวนี้ให้ความสว่างขนาดไหนครับ เป็นไงครับสว่างสว่างเลยนะพี่ๆเนี่ยสว่างเลยมีหลากหลายขนาดนะครับพี่ๆเลือกตามความเหมาะสมและเราอยู่กับเขาได้ทั้งวันเลยพี่มันทำให้เราไม่ดำนะครับเพราะเขาไม่มีรังสี UV เลย นะครับนี่เปลี่ยนมาใช้หลอดแบบนี้กันดีกว่าพี่ๆไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ เปลี่ยนมาใช้หลอดแบบนี้เลยนะครับ นี่กระจายแสงมากขึ้นและราคาเขาไม่แพงด้วยใช้ก็ใช้ให้มันแบบดีๆไปเลยเนาะฝากด้วยนะครับหลอดไฟ HL UFO นะครับมีวัตต์หลายขนาดเลยแล้วก็มีสองแสงเลยนะครับทั้งแสงขาวแสงเหลืองปรับแสงเลือกแสงตามที่พี่ๆใช้งานจริงๆได้เลยนะครับทั้งจัดให้ไปใช้กันครับหลอดไฟ HL UFO ราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ